มีวิธีเอาชนะความกดดันฉบับมือทั่วไปยังไงบ้างครับ
เวลาที่เราลงไปแข่งเอาจริงๆเหมือนก็ไม่ได้เป็นคนที่แข่งบ่อยมาก สมัยก่อนแข่งแบดเว็บเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว แล้วก็เพิ่งจะกลับมาแข่งล่าสุดที่เชียงรายนะคะ รายการ All Star ไปเล่นกับหลานที่ติงนั่นแหละนะคะ ด้วยความที่แบบเราอาวุโสกว่าใช่ไหมคะ เราก็จะต้องเหมือนแบบพยายามที่จะคุมเกมถามว่าในณวินาทีนั้นมันมันมีความกดดันไหมมันก็มีความคาดหวังกดดันอยู่ แต่ว่าด้วยความที่เราอายุมากกว่า เราก็จะต้องคุมตัวเองคุมก็คือไม่ใช่แค่คุมเกม แต่ว่ามันคุมจิตใจตัวเองด้วยถ้าเราแบบตื่นเต้นแสดงออกมาเรื่องถึงความกดดันมา มันก็จะเป็นอะไรที่มันถ่ายทอดไปให้คู่ของเราโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการรับความกดดันแล้วก็การรับเรื่องของที่มันตื่นเต้น อันนี้ของพี่นะพี่อะจะร้องเพลงเออคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ก็คือร้องกับตัวเองค่ะไม่ต้องร้องเสียงดังออกไมค์นะคะเดี๋ยวเขาจะไม่ฟังเรา ก็เป็นการผ่อนคลายอีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเออเราได้อยู่กับตัวเองอะแล้วพอร้องเพลงคือโลกมันก็จะมีแค่แบบแค่เราเท่านั้นที่ฟังเสียงเพี้ยนของเรานะคะ